สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามารับชมครับ ปู่สายตัดนะครับพี่น้องครับชุดล่างอย่างเดียว ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาฟังน้ำกันครับว่างวดนี้ชุดล่างนะครับ ปู่จะเน้นให้ชุดใดครับ เดินทางมาหอดมาถึงนะครับผมครับจังเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับ ไทยชมบริเวณรอบๆนะครับ ใกล้จะมีงานบุญขึ้นกันเนาะครับเนาะครับปูว่าใกล้จะมีงานบุญครับผมกับก็เริ่ม อ่ากางเต็นท์แล้วครับฟังนั่นนะครับเนาะฟังนั่นจะเป็นจุดอ่าสอยดาวปูวานะครับผม อากาศร้อนพี่น้องบ้านเฮาอากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนคักเนาะครับเนาะครับทายบริเวณรอบๆจังยังจังเข้าไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชมครับผม องค์พระประธานไง สาธุ ครับเนาะ ครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องสุขุสุขคนโชคดี นะครับเนาะได้โชคได้ลาภพี่น้อง นะครับผม เอานะครับเนาะบ่หลายครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่ไปฟังน้ำกันพี่น้อง นะครับผม ปู่จะอยู่บ่ท่านผู้ชมนะครับ อากาศร้อนมาก นะครับผม อากาศร้อนมาก <coughs> ปูบ่ได้ไปงานน้ำเพิ่นบ่ครับผม
บ่บ่ไปฮ้อน
บ่ได้ไป <laughs> นอน
ฮ้อนเพิ่นว่าจะให้
เอา ปูว่าฮ้อนครับ <laughs> อ่าบ่าวเฒ่ากับฮ้อนครับครับท่านผู้ชมครับเลาะหลายกับฮ้อนเนาะพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งลมพี่น้องท่านผู้ชมโอ้
ฮ้อนครับ
ครับเสียงลมนี่พี่น้องครับ
ลมเข้ามาไปโลก้
โอ ครับ <laughs> โอ้คือลมแห้งปู โอ้นะครับท่านผู้ชม
เออ ยู
ลม
ยูทูบเบอร์มาตอนนั้นกันนะ
อ่า ลมพี่น้องลมลม
ดีดีกดล่าง
กราบนมัสการครับปู
จ้ะจะเริ่มพร
<laughs> โอ้ ลมพี่น้องลมแรง
ลมแรง
เนาะปู
อืม
อ๋อ
ล่าง
ล่างนะครับล่างอย่างเดียวท่านผู้ชม
วันที่หนึ่ง เมษายน
ครับ
ไม่เขียนผิด นน หกหก
ครับ
จับคู่แล้ว
จับคู่เลยบ่ปัว
มันเจ้าสูตรตัว
สูตรมีตัวใดเนี่ยปัว
จับคู่
สี่ห้าหกเจ็ดอ่าเอาเบิ้งสูตรไปนำท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่งสองอืม
จับคู่ กับนำ
ครับ
จับคู่สี่เก้า สี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่สอง
ครับ
ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
อืม
เก้า ศูนย์
หกหนึ่งหกสอง
หนึ่ง สอง
ครับ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดสอง
สอง
ปักหลักบปูนี่สี่ห้าหกเจ็ดกับเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่
นั่งเธอก็กลับจะจับคู่จะจับคู่จะกลับบ่
อืม อืม แต่ว่ามีโอกาสมากตกกลับเป็นบปู อืมเอา
เพราะตัวนี้เป็น หลักสิบ
ครับตัวใดหลักสิบปูตัวใต้หรือตัวเทิง
ตัวนี้หลักสิบ <laughs>
เอาแต่ว่าปูมันจับตัวหลักเทิงใส่สิบ
ตัด
นี่เอา ตัดตามฉายาโอ้ตัดหลักศูนย์ออก เจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์
ย่านอยู่เด้อ
ครับปู
มันชนกัน
อืม
เลขเด่น เลขเด่นด้านหาเลขเด่นล่างหายากยาก
ครับ
เลขเด่นล่างนะ งวดนี้เด่นบ่ตรงกัน ผมมาขั้นนั่นเลขล่างเด่นล่าง ผมมาขั้นเลขเด่นล่างหายากเด้อ
เอาปูตัดนี่ครับ
เด่นเด่นอย่างตัวตัดเลยเนี่ย
ครับ
ตัวเน้นมันจะมีแค่นี้
เอาคือตัดขึ้นมาเน้นปู
หลักเด่นมัน
อ่า ตัดสี่ศูนย์หาศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ขึ้นไปเน้นสี่ศูนย์ปูบัตรเนี่ย
อืมตัวเน้นตัวตัดนี่แหละ
อืม
<laughs> มาแค่นั้นไหมเลขล่างไหม ในเลขสูตรเลขล่าง
เด่น
เด่น สอง สี่ เก้า
เด่นสองสี่เก้า
อืม
นะครับปู
แต่เลขเก้าทม ทมเลข หาเลขตัดบ่เนี่ย
ครับ ปูจะตัดให้ได้ท่านผู้ชมครับ
มาดูเลขตัด
รอดูนะครับพี่น้องจะเหลือเด่นกี่คู่กี่ชุดครับผม
อืม
เอ้าล่มคือล่มดีนะท่านผู้ชม
ลมแห้งดี
อ่าอาจจะมีเสียงล่มขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดห้าหนึ่ง
ตัดได้บ่กี่ตัวเลย
ครับ
ตัวนี้ก็ตัด
หกศูนย์ตัดคือปูคือจับมาเด่นนี่จะเด่นบ่นี่
สูตร
หกศูนย์นี่คือตัดไปแล้ว
สูตรหนึ่งเป็นตัวเด่น
ครับ
สูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นตัวเด่นตัวนี้
ครับ
สูตรหนึ่งเป็นตัวเด่นอีดี สองตัวนี้เป็นตัวเด่นไงตัวดับตัวดับมาเด่นเลย
ครับ อ่า เด่นชนดับบอกปูคือตัดทั้งสี่ศูนย์ทั้งหกศูนย์
เด่นชนดับเลย
เอาตัวอื่นเนี่ยปูตัวอื่นบ่ตัดนี่บ่เด่นบ่หรือจังได
อย่างกำลังเบิ่งอยู่ นี่ละ
ตัดห้าสอง
<laughs> มันมีตัวตัด
ครับ สี่เก้า ตัด เอาท่านผู้ชมนะครับปูสายตัดนะครับเนาะ
เบิ่ง เบิ่งไกลๆเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆอืม
<laughs> จะตัดเหลือจากครูรอชมท่านท่านผู้ชม
เอาดูสักครู่ รอดูรอดู ตรงใจไผบ่น้อยเนาะ ถ้าจะเด่น
อ่าหกศูนย์ตัดออกไปเลย
อืม
สี่ศูนย์เนี่ยปูตัดออกปะ
ตัด
อ่าตัวนี้เนี่ยปูตัดบ่
ตัด
อ่าเอาครับปูว่าตัดไปแล้วว่ามัน บ่เด่น
อืม
เหลือสี่หนึ่ง สี่สอง หกสอง เจ็ดสองนี่แหละครับหลักนี้เนี่ยปู
ลักเก่าเรือลายอันลักเก่าเอาเป็นลักล่อง
ครับ
ตัวนี้ล่อง
ครับ ตัวรอง
อืม อันนี้ล่างอย่างเดียว ไม่เขียนกะ ห้าเก้า
รองห้าเก้า
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตัวรองครับผม
เด่นที่
ละหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เดี๋ยวปู
มันบ่ทนตัวเด่น
บชนตัวเด่นบ่ครับ
อืม
บชนสองสามสี่บ่ปู
หกสองนี่เลย
หกสองมีแล้ว
อืม
ครับ
ตัวนี้หกหนึ่งมันมันบ่ชนเลขเด่น
บชนเจ็ดหนึ่งกับบชนเหล็กเด่น
อืม
เด่นสองสามสี่เออเด่นสองสี่เก้า
อืมเอา
ครับ
ลองเอาเป็นตัวกันแค่นั้น
อืม
กัน
อยู่ในอยู่ในชุดกัน
อืมน่ะเขียนผิดอีกแล้ว
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่าอยู่ในชุดตัวร่อง
ตัวนี้เป็นตัวรอง
ครับ ชุดร่อง
ลอง ชุดกัน
อืมเอากลับเป็นตัวร่องไปน้ำกันเลยเนาะปูเนาะ
อืม
ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ใน ตัวเด่นปูเด่นล่างสองสี่เก้า
อืม อืม
<coughs> ปูจับเด่นไปที่สี่หนึ่งสี่สองหกสองเจ็ดสอง
อืม อืม
เนาะปู
อืม
ครับ
เด่นสองคู่นะ
อ่าเด่นสี่หนึ่งกับหกสอง
เลขล่างนะ
เลขล่างกับท่านผู้ชม
ล่างอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวยังไงให้
อ่า
ครับปู ครับผม
ปากกาเอาแต่อยากเดี๋ยวปากกา
<laughs>
ซื้อมาเมื่อวานนี่เลย
ครับ
หมดหมดแล้ว
เอา
อืม
ครับปู่สายตัดนะครับท่านผู้ชม
พิจารณา
หนึ่งเมยอ
จะมัก จะมักมักตัวนี้ลอตเตอรี่ซื้อไว้หลายใบละ
หกหก ล่าง เด่น สองสี่เก้า ได้ตัวใดปู
ลอตเตอรี่
ครับโอ้ปูได้สี่หนึ่ง ครับ ปู่สายตัดล่างอย่างเดียวสี่หนึ่งครับยังปู สี่สี่หนึ่ง โอ้นี่ก็ไล่ไปนะปู หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวร่องเลยครับแปดเจ็ดเจ็ดสาม
เลขฝันตัวนี้เลขเลขฝันครูบาอาจารย์
เลขฝัน อ๋อตัวใดปูเลขฝัน
นี่แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดเอาปูครับผมเอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปูจับให้
อืม
ปู
อ่า
ครับผม เด่น สองสามสี่นะปูเนาะเน้น
หนึ่งสองสี่เก้า
ตัวเน้น ครับเน้น สี่หนึ่ง สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง ตัวรอง รอง ห้าเก้า
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ตัวนี้เป็นตัวกัน
หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
ตัวกัน
นะครับท่านผู้ชมเอาเห็นบ่พี่น้อง ครับตัวรอง ตัวรองตัวกัน
อืม
ไอชุดนี้เป็นตัวกันเนาะปู
อืมตัวกัน
เอาท่านผู้ชม ตัวเน้นเน้นนะเน้นที่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งกับหกสอง ครับสี่หนึ่งกับหกสอง สี่สอง เจ็ดสองนี้ เด่นรอง ตัวกันท่านผู้ชม ตัวรองตัวกัน เอาครับ
เรียนได้แค่นั้น
แค่ <coughs> นี้บ่ปู
อืม
ท่านผู้ชมเอาเนี่ยนะครับชุดเน้นนะพี่น้องครับล่างอย่างเดียว ครับเพราะว่าเด่นล่างปูมีสองสี่เก้านะครับเนาะมีสี่ตัวนี้หนึ่งคือสี่หนึ่ง สี่หนึ่งกับหกสองครับ กะ เด่นร่องคือสี่สองกับเจ็ดสองครับชุดนี้ชุดร่องนะครับชุดเก่านี่ชุดร่องห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า กับผมชุดกัน หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ครับปูสายตัดนะครับล่างอย่างเดียว ครับอืม
จะเดินต่อวะ
<laughs>
งวดที่แล้วก็เจ็ดสาม
อ่างวดที่เราเจ็ดสามหมอปูอืมชุดล่างนะครับท่านผู้ชม
จะโดนตัวตัดให้เก่าว่าดับเจ็ด
อันนี้ขีดเนี่ยนะพี่น้องครับชุดล่องมีหาเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าถ้าท่านไหนชอบชุดล่อง
อืม
ของปู ครับผมปูสายตัด
งวดที่แล้วตรงเลขดับ
อืม
ตัดว่าดับเจ็ดเลยตัดเจ็ดสามออก
<laughs> เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอกับเน้นๆก็คือ สี่หนึ่งหกสอง ล่างอย่างเดียว เน้นตรงๆปูว่าถ่ายกันกับกลับไว้น้ำนะครับท่านผู้ชม ครับเอากลับพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับเนาะคลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านเนาะพี่น้องครับพอแอดมินบ่าวเฒ่าในคลิปหน้าสวัสดีครับ